จานเจฟอยู่ไหนจานเจฟ
อันนี้
จานเจฟถ่ายรูปให้หน่อย
เสร็จภารกิจแล้วนะครับเดี๋ยวจะหาว่า
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่สำรวมกันอันนี้บิณฑบาตเสร็จแล้วรถรอรับแล้ว
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ
รอรับแล้วรถรอรับแล้วนะครับ อ่า เห็นไหม
ก็ อยากจะพูดความในใจนะครับ
เอาอีกแล้วตำรวจเอาอีกแล้วเอาเลย
เอาอีกแล้ว เอาอีก
ตอนนี้อยู่ใกล้ตำรวจ
ครับ
ที่เดินดูแล การจราจร
ขออนุญาตครับพระครูครับ ครับไม่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปกัน
ไม่
ไปไหนอ่ะ กลับวัด
เออเอาเลยเอาเลย
ท่านโดนรวบอะไร
ครับ
ตอนนี้ พระสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ท่านก็เดินบิณฑบาตเสร็จภารกิจแล้วนะครับ
ครับ
อืม
ก็มีตำรวจจราจร ใช่ไหมครับมาดูแลความปลอดภัยก็รู้สึกความอบอุ่น
คอยดูแลความเรียบร้อยนะครับ
ครับ
เนื่องจากอาตมามีประสบการณ์
ครับ
ต้องระวังหลัง
อ๋อ
เดินมาเล่นมุกแล้ว
ระวังหลังนี่หมายความว่าคนจะมากอดหรือว่าอะไรครับ
เออ
ก็
อ๋อหรือว่าจะมาถีบ
จะมีหลายอย่างนะฮะ
มีหลายอย่างนะขอขอเข้ามาครับ
วันนี้ก็หลวงตาก็บอกเดินเดินทางไปไหนก็ให้ระวังหลัง
ไม่ไม่
ระวังหลังท่านก็
อ๋อ
วันนี้ก็มีตำรวจอยู่ใกล้ตำรวจแล้วก็มีความรู้สึกอุ่นใจ
แซวๆเป็นห่วง ครับผม
อยากจะบอกความในใจว่ายกเว้นอดีตนายตำรวจ
ไม่ไปไหนวะ
เนี่ย
อ่า
ไปพี่ไม่มีอ่ะ
ท่านหนึ่งที่เกษียณราชการไป
อ่า
อ้าวผมผมอยู่ของพี่อยู่นู่น
ที่ ที่ท่านพูดถึงอาตมา
ทำไมพี่วัดไปไหนอ่ะ
ก็เลยวันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะบอกความในใจว่าเราเนี่ยประชาชนเนี่ยแม้แต่พระสงฆ์เนี่ย ตำรวจที่ดีเนี่ย
ก็มี
ที่รักที่มีที่ก็รักประชาชน
ครับ
แล้วเราประชาชนเนี่ยเราพระสงฆ์เองก็รู้สึกอุ่นใจแล้วก็มีความปลอดภัย
ครับ
นะฮะ ก็ เอ่อ ที่อย่างไรแล้วก็ต้องขอบคุณนะฮะ
เจ็ดโมง
นิดหนึ่งนะฮะ
ครับผู้กองเสกชื่อผู้กองเสก
เป็นเป็นจราจรเป็นญาติกับตำรวจเจ็ดนายไหม
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่าไปโยงไม่เกี่ยวเจ็ดนายที่ลุ
คน
ครับ
มผิดคนไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แต่แต่อันนี้ก็คือพูดถึงความจริงของชีวิตไม่ว่าวงการพระสงฆ์ไม่ว่าวงการตำรวจวงการแพทย์วงการครูหลายๆวงการก็มีทั้ง ตำรวจที่ดีหรือคนที่ดีแล้วก็
ครับ
อืม
คนที่ ประมาทประพฤติผิดพลาดบกพร่องต่อหน้าที่อะไรตนเองอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ให้เข้าใจว่านี่คือธรรมชาติของชีวิตมีทั้งฝ่ายดี
ครับ
และไม่ดี
แล้วก็ฝ่ายที่ ผิดพลาด
ผิดพลาดผิดพลาดผิดพลาด
ในการดำเนินชีวิต ก็ เราก็คงจะต้องพูดถึงและเรียนรู้ร่วมกัน
ครับ
ไปจนกว่าโลกจะสลายเพราะฉะนั้นพวกเราชาวพุทธนะเรียนรู้เรื่องราวความจริงของชีวิตโลกและจักรวาลก็ให้ให้ให้เข้าใจแล้วก็ให้ มีความสุขกับการที่จะเรียนรู้ชีวิตแล้วก็ทำความดีร่วมกันนะฮะ
ครับสาธุ
สาธุครับพระอาจารย์
สาธุครับ
สาธุอ๋อพี่ศรียืนข้างพระครูธีระเลยนะ
ครับ
<laughs> สวยงามสวยงาม
เออ ก็เหมือนแบบเอาผมขอพูดเลย
อืม
อย่างน้องเบียร์เนี่ย
อืม
อ่าอย่างท่านพูดตอนนี้ท่านไม่ท่านไม่มีสิทธิ์พูดแล้วล่ะท่านตอบโต้เราไม่ได้แล้วเพราะท่านกำลังสำรวมอยู่
<laughs> พี่ศรีแกล้งเหรอ
อ่าอย่างอาจารย์เบียร์
อ่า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 
ถามว่า เขาพูดถูกไหมเขาพูดถูกนะ
อ่า
เขาพูดจริงไหมจริงแต่จริงเกินไป
จริง
อ่าจริงเกินไปที่คนไทยหลายๆคนที่
อ่า
ที่รับไม่ได้มันก็มีไงก็มี
ใช่ใช่
เออ แต่เออยังไงอ่ะ เหมือนที่ครูบาฉายพูดนั่นแหละผู้ฉลาดย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่งเห็นไหม อ่ามันมันกว้างมากนะคำนี้ดูดีๆ เอ่อคนฉลาดอ่ะย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่ง
ครับ
อ่านะครับ ผมจะบอกให้นะ สื่อนี่แหละ ไม่ต้องเอาผมไม่ออกหรอกเพราะผมไม่อยากออกเพราะผมผมดังเคยดังมาแล้ว ผมเคยดังก่อนปีนเสามาอีก
<laughs>
อย่างน้อยท่าเต้นผมก็ดังมาพอกับปีนเสามาก่อนเนี้ยเอาดิ ไม่ต้องมาเอาผมไม่ออกหรอกสื่อนี่แหละตัวดี
สู้สู้สู้
เอาแล้วจริงๆใคร ใครที่ได้ประโยชน์ก็พระครูนี่แหละได้ประโยชน์อ่าเอาดิ
เออ
เออเขาอยู่ดีๆอ่ะเอาไปเอาเขาออกอ่ะเห็นไหมเออแล้วเป็นไงล่ะอ่าเป็นไงก็เป็นอย่างนี้แหละ
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
เออ
เออพี่วัดว่าไงช่วยกันหน่อยดิกูก็กูก็ตันแล้วนะ
<laughs> โถไม่น่าเลยไม่น่าเลย
เออ
ไม่น่าเลย
เออแล้วผมก็เพิ่งรู้เลยนะเมื่อคืนท่านบอกว่าปีนเสาสองครั้งปีนต้นโพครั้งหนึ่ง
เห็นไหมเห็นไหมพูดตรงนะพูดจริงด้วยเออ
เออ เออท่านก็น่ารักของท่านใครกล้าทำแบบท่านน่ะเอาดิ
ใช่ใครอะ
เออ
ผมไม่เอาบันไดไฟก็สั่นแล้ว
เออ
<laughs> กลัวความสูง
แค่กุฏิหน้าผาผมก็จะร่วงอยู่แล้ว
โอ้สูงมากเลยไปดูสวยนะปกติหน้าผาพี่ศรีสวยอยู่สวย
อ่ามองดีๆสิ่งที่ท่านมีพูดมันมีประโยชน์มันก็มีไม่ใช่ไม่มีใช่ไหม
ใช่ใช่
ท่านน่ารักของท่านอีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งทุกคนรักหมดแหละพระพุทธศาสนาแหละปกป้องแต่มันอยู่ที่แนวทางแต่ละแต่ละคน
เราต้องมองเจตนานะว่า
อ่า ใช่อยู่ที่เจตนา
จริงๆแล้วท่านก็อยากจะรักษาศาสนาในแบบของท่านแหละ
เออ ก็คิดดูท่านพูดผมก็นั่งขำอ่ะ เพราะท่านพูดผมนั่งขำอะไรรู้ไหมไม่ได้ขำตัวท่านนะ
<laughs> อะไรพี่ เออ
หลวงไอ้ทอดกฐินหลวงตาบอกสามสิบกองกองละล้านก็สามสิบล้านแต่ท่านต้องการหมื่นหนึ่งอ่ะหมื่นล้าน
ทำไม อ่ะ หมื่นล้านเป็นไง
โอ้โห
เป็นไง
เออ แม่ถ้าเกิดพ่อผมเป็นนายกผมให้ท่านเลย
<laughs> เลือกเลยเลือกท่านแล้ว
เออเลือกเลยผมเลือกเลยให้เลยให้เลยเพราะผมไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
<laughs> เลือกเลยเลือกท่านเลย
เออ
ก็น่ารักดีนะพี่ผมว่า
ผมอ่ะ ใช่
มันก็มีสีสันนะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
ใครที่ไม่รักท่านก็แล้วแต่ผมไปห้ามจิตใจไม่ได้
ผู้มีประโยชน์นะ
ไม่ใช่ว่าท่านมาวัด
เออ
แล้วเรารักท่านนะเราจริงๆแล้วใครก็เราเราก็เราก็รักหมดแหละ
อุ้ย
เราก็รักหมดแหละ เออแล้วเออไอ้เปาเห็นไหม
เปล่าอีกแล้ว
ไม่กูไม่กูกูไม่รักไอ้เปากูจะเกลียดไอ้เปา ชนเด็ก
<laughs> ขี่กระเป๋านี่ละ
อืมทีละเปาเออทีละเปา
เออดูดิเขาพูดจานะ ตั้งแต่เป็นแอดมินพูดเก่งนะ
อืมแล้วพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
พูดเก่ง พูดแล้วเนาะปกติไม่เคยเห็นพูดนะ
จนจนแม่แม่แม่จันบอกรำคาญพูดจนรำคาญอ่ะ
<laughs> เหมือนคนเก็บกดนะแม่
เฮ้ยนี่
เหมือนคนเก็บกดอะ
แม่จันผมขออนุญาตยืนหยุดแป๊บหนึ่ง นี่ อ่า นี่ <laughs> ตรงมานี่หน่อยนี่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 
นี่แวะหน่อย แวะโหนกระแสนิดนึง
นี่ผมพ่อแม่ครูอาจารย์ผมเป็นไงเออ
โหนกระแส แวะโหนกระแสหน่อย
ก็ต้องโหนกระแสหน่อยเป็นไงล่ะเป็นอะไรที่น่ารัก
ก็เดี๋ยววันนี้เราก็ไปติดตามกันได้นะ
คิดดูขนาดจีวรสียังไม่เหมือนกันเลยแล้วจะให้พระมาเหมือนกันเป็นไปได้อะ
เออ
ใช่ไหม หลวงตาท่านก็เหมือนหลวงตาอ่าพระครู ธีระท่านก็เป็นของท่านแบบนี้หลวงตาก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม เอ่อหลวงพ่อพระพยอมท่านก็เป็นแบบนั้น
อยากจะเอาไม้เขี่ยออกจังเลยตัวเนี้ย
ท่านก็แล้วแต่ แนวทางแต่ละแนวเนาะ
ชิบหาย
<coughs> ก็คือจรรโลงพระพุทธศาสนาทุกรูปแหละ
ใช่ใช่
หลวงพ่อพระพยอมท่านก็จรรโลงพระพุทธศาสนาอีกแบบหนึ่งของท่านอ่าพระครูธีระก็อีกแบบหนึ่งของท่าน
ใช่ใช่
หลวงตาก็อีกแบบหนึ่ง คนละแนวทาง
ใช่
คนละความคิด
ใช่
เออจะให้มันมาเหมือนกันเป็นไปไม่ได้
แตกต่างกันได้พี่
ผมผมผมเพิ่งเจอท่านเมื่อเมื่อคืนนี้เองตัวจริงอ่ะ ไอ้ตอนเผาศพ ท่านมาสองสามครั้งนะที่วัดผมไม่เคยไปเจอท่านเลย แล้วผมก็ไม่รู้จักท่านไง
อ่า อ่า
แต่ถ้าอยู่ในวัดอยู่นอกวัดไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าคนวัดป่าบรรณพระอินทร์อยู่แล้วดีหมดนะไม่ใช่นะ แต่เราเราซึมซับคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไง ถ้าเราอยู่นอกวัดพระครูธีระก็โดนโดนไอ้สีแน่นอน จริงๆ
เราก็ไปตามกระแสสังคมนะ
เพราะ ใช่
เออโดนใจโดนใจ
คือ ต้องมีอคติอ่ะแม่อ๋อนี่นี่
อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูปเออนี่นี่ ถ่ายรูปกับตำรวจหน่อย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ถ่ายรูปกับตำรวจให้หน่อย
เป็นไง เนี่ยดูสิให้ให้ญาติ
โดนโดนแกล้ง
เห็นไหมมุมน่ารักของท่านก็มีเห็นไหม
นี่
อ่าท่านก็ไม่ได้ว่าใครไม่ได้ตำหนิใครขนาดขนาดท่านพูดว่าไม่ดี
นี่
ยัง อ่าประประมาทหรือว่าอะไรนะ
ผิดผิดพลาดผิดพลาดไม่ใช่ไม่ดีนะผิดพลาดเออเห็นไหม
ผิดพลาดเห็นไหม ครั้งจริงท่านก็พูดก็ได้ว่าไม่ดีก็พูดได้แต่ท่านบิด
ใช่ เป็นผิดพลาด
เห็นไหมเป็นผิดพลาดเป็นประมาทนั่นแหละ
เห็นไหม อ่า
เห็นไหมนี่คือมุมน่ารักของท่านไม่ใช่ท่าน
ร้าน ร้านนี้อร่อย
ท่านบี
เออ
ห้า บี สิบ ไม่ใช่นะท่านก็มีความรู้ของท่านนะภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษท่านก็พูดได้นะ
<laughs> มีความรู้ครับมีความรู้มีความรู้มีความรู้
เออมีความรู้ไม่ใช่ว่าท่าน อย่าไปมองอย่าไปปามาสนะอ้าว
เพียงแต่อาจจะใช้ความรู้ในทางที่
ท่านก็อยู่ในศีลในธรรมนะ
ใช่ใช่ใช่
ท่านนั่งกับผมท่านก็นิ่งท่านอะไรท่านคุย ไม่ใช่ว่าท่านมาหัวเราะโวกเวกโวยวายเฮ้ยเฮ้ยเหมือนคนเหมือนพระบ้าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ท่านมีความสำรวมของท่านนะ
เพียงแค่เจอไมค์และทรงพลังแค่นั้นเองแต่ว่า
เออธรรมดา
แต่ว่าหลังนั้นท่านก็เป็นพระปกติเงียบๆนะ
ใช่
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูด
ฉันคงฉันข้าวท่านก็ไม่เคยคุยไม่ยิ้มท่านก็ฉันแบบสำรวม
ไม่คุยไม่คุย สำรวม
เออนี่แหละพระอย่างน้อยก็ผ้ากาสาวพัสเนี่ย
สำรวม
สองพันกว่าปีเนาะ
ศักดิ์สิทธิ์นะพี่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
ดูดีๆดูดีๆนะครับชาวพุทธทั้งหลาย
อืม
อะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าประมาท
อย่าประมาท
อย่าประมาทนะครับท่านมีศีลนะท่านมีธรรมนะ
อย่าเพิ่งตัดสินนะพี่สีเนาะอย่าเพิ่งตัดสินนะ
เออไปตัดสินไม่ได้เอออย่าดูคนอย่าดูแต่เปลือกนอก
นี่ถูกสำคัญตรงนี้
อย่าดูแต่เปลือกนอกนะครับ